สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวภูไทสะใภ้อเมริกา วันนี้เป็นวันหยุดจะพามาแกงเห็ดค่ะ เห็ดออรินจิ ชื่อไทยน่าจะเป็นเห็ดนางรมหลวงนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็แกงใส่นี่ค่ะ บวบ แล้วก็ชะอมผักเน่านะคะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือไข่มดแดง เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ เราจะใช้น้ำยานางนะคะ เหมือนกับแกงหน่อไม้เลยค่ะ เอาคือแกงหน่อไม้เลยนะคะ แล้วก็เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะค่ะ เดี๋ยวน้ำเห็ดมันจะออกกับน้ำไอ้บวบนะคะ รอเดือดค่ะ ใส่ข้าวเบือกับพริกลงไปค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วตำ ทำเหมือนแกงหน่อไม้เลยค่ะ คล้ายๆกัน เทไปค่ะ พริกกับข้าวเบือ รอเดือดค่ะ เติมเกลือค่ะ เพื่อความนัว น้ำเดือดแล้วค่ะ ข้าวเบือกับพริกสุกแล้ว เหมือน ว้าว ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดออรินจิ ชื่อไทยก็น่าจะเป็นเห็ดนางรมหลวง ไม่แน่ใจค่ะ เราก็ใช้แก้ขัดที่เราไม่มีเห็ดป่านะคะ ไม่มีเห็ดเผาะ ไม่มีเห็ดอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็ประยุกต์ใช้เห็ดนี้ได้ค่ะ รอเดือดจ้า เติมปลาร้าค่ะ ปลาแดกค่ะ เติมลงไป แล้วแต่ความชอบความนัวค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบนัวชอบยังไงใส่ลงไปเลยค่ะ คนค่ะ รอฟดค่ะ รอมันเดือด เดือดแล้วค่ะ เห็ดใกล้จะสุกแล้ว เราใส่บวบไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำบวบกับเห็ดก็จะออกน้ำมันก็จะเยอะนะคะ เราจะใส่อะไรก็ได้ประยุกต์ไปเลยค่ะ อันนี้ชอบกินผัก ก็จะใส่บวบ เต็มกระทะเลยค่ะ เต็มหม้อเลย รอเดือดอีกค่ะ ระหว่างรอเดือดให้บวบสุกใส่ชูรสไปนิดนึงค่ะ ใส่ไปนิดนึง จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะผงชูรส รอเดือดค่ะ ระหว่างรอบวบสุกใส่ลูกโดดลงไปค่ะ ใส่พริกดิบลงไป บวบนี่มันละแป๊บเดียวมันก็จะสุกแล้วค่ะ รอบวบสุกค่ะ บวบสุกแล้วค่ะ ใส่ไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงลงไป สุกแล้วค่ะ ใส่ชะอมหรือผักเน่าลงไปค่ะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่อันนี้ชอบ ก็จะใส่ ครัวบ้านๆค่ะ ไข่มดแดงสุกแล้วค่ะ สุกแล้วมันก็จะเป็นสีขาว ก็จะลอยมาค่ะ ชิมค่ะ ตามใจชอบนะคะ ปรุงรสตามใจชอบ อร่อยแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง พอค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ไปกินกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ มากินนำกันค่ะ แกงเห็ดออรินจิ <laughs> ฮ้อนค่ะ อันนี้ไข่มดแดง นัวค่ะ Sticky rice ข้าวเหนียวค่ะ Hello Holiday สวัสดีวันหยุด มีเมนูมาฝากอีกแล้วแกงเห็ดค่ะ แซ่บค่ะ เราก็ใช้เห็ด อันนี้ทดเห็ดอะไรก็ได้ค่ะทดแทน เห็ดที่มันหายากที่เราอยากกิน ที่จริงก็อยากกินแกงเห็ดเผาะค่ะ แกงเห็ดละโงก แต่ว่า มันไม่มี <laughs> มันหายาก <laughs> ตุ้มหู จะเป็นคนชอบกิน แกงพวกนี้ค่ะ แกงหน่อไม้ แกงเห็ด แกงหอย กินแกงลาวๆ กินได้แค่นี้แหละค่ะ รู้สุด เห็ด ตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ แต่ชอบชิ้นใหญ่ๆค่ะ เผ็ดค่ะ มันก็ที่จริงมันก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันร้อน มันหอนค่ะ เยอะกินมาแต่เดินได้ในเห็ดนี่ก็ได้ ที่กินแกงเห็ดเผาะมันนะ แต่ว่ามันหายากเราก็ใช้เห็ดอื่นทดแทน บวบ นัว <laughs> นัว กินบัดเลิกกับข้าวเหนียวกับติดแต่มือ อ๋อ ร้อนค่ะ อยู่แปดริ้วก็ร้อน <laughs> เล็มเพราะนิ้วมือ <laughs> โอ้ย กินหอน อากาศหอนแห้งหอนค่ะ วันนี้วันหยุดก็ไม่ทำอะไรค่ะเฮ็ดเวียกค่ะเฮ็ดเวียกอีห้อง อันนี้ก็น่าจะเที่ยงแล้วค่ะ อันนี้ก็พริกปลอมค่ะ เอามาประดับ <laughs> เพื่อความสวยงาม จะบอกว่าแซ่บมากค่ะ เฮ็ดคือกันกับแกงหน่อไม้นี่แหละค่ะ แกงเห็ดกัน ทำมีอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนแกงหน่อไม้เลยค่ะ ทำอาหารก็ซ้ำๆไปอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบอาหารไทย อาหารไทยนี่จะกินได้น้อย อาหารอีสานเนี่ย แล้วกินหลาย กินข้าวก็หลาย อ้วนเพราะอาหารอีสาน <laughs> เพราะจะเหลือข้าวเหนียว กินกับข้าวเจ้าข้าวสวยก็ไม่อร่อยค่ะ <laughs> ซดน้ำก่อนค่ะ แกงเห็ด เห็ดฟางก็ได้ค่ะ หูหนู เห็ดกระตัน เห็ดหูหนู อยู่บ้านเอิ้นเห็ดกระตัน แซ่บคือกันค่ะ เอามาก้อยก็แซ่บ พอแล้วค่ะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ แกงเห็ด <laughs> ค่ะ